ตอนที่สิบหก พี่จอม ร่างบางขืนตัวพร้อมกับบิดข้อมือให้หลุดออกจากมือใหญ่พี่จอมมาได้ยังไงกันคะไม่มีพาสปอร์ตไม่ใช่หรอ ทำพาสปอร์ตใหม่ จริงเหรอคะ จริง ได้มาวันนี้พี่ก็บินมาหาวันนี้เลย ความงุนงงทำให้เธอเงียบไปแถมเขาดูอารมณ์ไม่ดีท่าทางกับน้ำเสียงยามพูดกับเธอดุดันอีกทั้งยังยึดข้อมือของเธอเอาไว้แน่น พักอยู่ชั้นไหนเขาถามเมื่อเข้าไปอยู่ในลิฟต์ด้วยกัน ชั้นห้าค่ะเธอตอบขณะดึงมือออกจากนิ้วแกร่งเพราะเขาบีบจนรู้สึกเจ็บหัวคิ้วเริ่มนิ้วเข้าหากันน้อยๆคิดว่าจะมาง้อเมียสักหน่อยแต่เห็นผู้ชายกำลังจีบเมียตัวเองซะนี่อารมณ์หึงหวงของจอมเกตพุ่งจุกอกดวงหน้าหล่อเหลาเข้มขึ้นกระแสเสียงเต็มไปด้วยความโกรธ หึงเหรอคะเธอแปลกใจ หึง จริงเหรอคะเธอจ้องตาเขาเขม็ง จริงกล้าดียังไงถึงมาจีบเมียคนอื่นหนูเล็กก็ยิ้มให้ซะด้วยตาสบตาดวงตาของเขาวาววับจิตใจร้อนรุ่มแรงหึงหวง คุณไมเคิลอยู่ก็หน้าตาดีนะเธอไม่ได้ชมคนอื่นเพื่อยั่วอารมณ์เขาเนื่องจากอีกฝ่ายหล่อจริงๆอย่าพูดแบบนี้เขาแค่นเสียงดุ หนูเล็กพูดความจริงเธอเถียงเสียงซื่อ ถึงเป็นความจริงก็เถอะพี่ไม่อยากได้ยิน พี่จอมหึงจริงๆหรอคะเธอถามอีกอย่างประหลาดใจ หึงมือใหญ่ผลักร่างให้เดินเมื่อประตูลิฟต์เปิดออกพร้อมกันนั้นก็ถามเธอไปด้วยขณะเดินไปตามทางพักอยู่ห้องไหนห้าแปดสองค่ะเอากุญแจออกมาที่พี่จอมเธออดไม่ได้ที่จะขุดเรื่องเก่ามาคุยคราวนี้ใช้คำพูดยั่วอารมณ์เขาเต็มๆราดน้ำมันลงบนกองไฟอย่างไม่รู้ตัวพี่จอมไปหาคุณดาหนูเล็กทำบ้างไม่ได้หรอคะ ไม่ได้ห้ามห้ามเด็ดขาดเขาแค่นเสียงดุใส่เธอก่อนแย่งกระเป๋าถือแล้วควานหาลูกกุญแจเพื่อเปิดประตูห้องพักทำไมไม่ได้เธอย้อนถามด้วยอารมณ์โกรธขึ้นมาบ้างเพราะหนูเล็กเป็นเมียพี่พี่จอมก็เป็นสามีหนูเล็กพี่ไม่อยากเถียงด้วยเขาดันแผ่นหลังเธอให้เดินเข้าไปข้างในหลังจากประตูห้องเปิดออกแล้วหนูเล็กก็ไม่อยากเถียงกับพี่จอมหรอกนะคะแต่พี่จอมผิดสัญญาพี่จอมเลือกไปหาคุณดาไม่ใช่หนูเล็กเธอหันมาเถียงหน้าบึ้งซึ่งเขาเงียบไปด้วยความรู้สึกผิดและจู่ๆก็เปลี่ยนท่าทีร่างสูงเดินเข้ามาใกล้เสียงพูดถามนุ่มนวลขึ้นผลประกวดออกมายังไงบ้างได้ที่สองค่ะเธอพยายามห้ามน้ำตาไม่ให้ไหลที่สองเหรอค่ะเก่งนี่ร่างบางสั่นสะท้านโดยพลันเมื่อเจอประกายตาเร่าร้อนของเขาที่ขยับเข้ามาใกล้อีกราวกับเสือจ้องตะครุบเหยื่อแต่เรื่องอะไรจะยอมเพราะเขายังมีความผิดติดตัวอยู่ไม่ค่ะหนูเล็กจะไม่ยอมพี่จอม จอมเกตเลิกคิ้วเห็นอีกฝ่ายเดินหนีเขาหยุดเดินหยุดยื่นมือออกไปแม้จะอยู่ห่างกันไม่กี่ก้าวเพราะห้องพักในโรงแรมกว้างไม่มากเขาไม่อยากหักหาน้ำใจเธอจนกว่าจะพูดกันรู้เรื่องพี่ยอมรับผิดพี่ขอโทษ ค่ะเธอมองเขาด้วยแววตาเศร้าสร้อยขอบตาร้อนเผาหยาดน้ำตาเอ่อขึ้นมาคลอคลองหน่วยตาคุณดาโทรหาหนูเล็กด้วยเบอร์มือถือพี่จอมพี่รู้ดาเมา นั่นคือธุระสำคัญของพี่จอมเหรอคะเธอถามด้วยความรู้สึกเจ็บแน่นอยู่ในอกเข้าใจพี่หน่อยเขาวอนขอความเมตตาจากเธอพี่ไปหาดาเพราะดาคือเพื่อนค่ะพี่จอมเลือกไปหาคุณดาแทนที่จะมาหาหนูเล็กเธอประชดพลางเท้าความถึงอดีตที่ผ่านมาด้วยเขาไม่เคยมาหาเธอเลยสักครั้งตลอดห้าปีที่แยกกัน พี่มาหาหนูเล็กแล้วนี่ไงเขาพยายามแก้ตัวใหม่รู้ด้วยว่าเธอหมายถึงเรื่องอะไรจากแววตา ค่ะหนูเล็กดีใจนะคะที่พี่จอมมา เธอยิ้มแต่เป็นรอยยิ้มที่เศร้าจับจิตเราอย่าทะเลาะกันได้ไหมร่างสูงปราดเข้ามาประชิดสีหน้าของจอมเกตเคร่งเครียด หนูเล็กก็บอกพี่จอมแล้วว่าไม่อยากทะเลาะด้วยสองมือบางยันแผงอกเพราะเขาดึงร่างของเธอเข้าไปกอดงั้นเราดีกันไม่ทะเลาะกันเพราะพี่ไม่ได้ไปนอนกับดาแต่หนูเล็กรู้สึกเหมือนถูกทิ้งนะคะพี่ขอโทษยอมรับเลยว่าพี่ตัดสินใจผิดเราดีกันนะคนดีอย่าโกรธอย่างอนพี่อย่าคิดอะไรมากเลยเขาวอนขอความเมตตาจากเธออีกสักครั้งหนูเล็กก็ไม่อยากคิดนะคะไม่คิดอะไรในสมองด้วยซ้ำแต่ใจรู้สึกเศร้าและน้ำตาก็ไหลออกมาเอง ถ้าพี่ไม่รักถ้าพี่ไม่ร้อนใจพี่คงไม่รีบทำพาสปอร์ตแล้วรีบตามมาเขาเอ่ยเสียงปราขณะเลื่อนมือกอบใบหน้าเล็กและใช้นิ้วโป้งเช็ดน้ำตาที่ไหลออกมาเปียกแก้มหนูเล็กอยากจะเชื่อใจพี่จอมอยากจะเข้มแข็งแต่ทำไม่ได้เธอพูดเสียงสั่นทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแค่ไม่ทิ้งพี่ไปเป็นพอไม่ค่ะไม่ ดีแล้วเพราะพี่จะไม่เลิกกับหนูเล็กไม่หย่าไม่ให้ไปไหนและไม่ให้ใครมาแย่งด้วยคราวนี้อภิตาเริ่มยิ้มออกคำพูดของเขากลายเป็นน้ำทิพย์ชโลมใจที่เติมความมั่นใจหลังจากหายแห้งไปแล้วเธอก็ต้องหลับตาเมื่อริมฝีปากอ่อนนุ่มและให้ความรู้สึกอุ่นจูบที่หน้าผากและเปลือกตา จอมเกตจูบเธอปลอบประโลมเธอให้หายเศร้าและพอเรียวปากแนบชิดไฟเสน่หาในร่างก็คุโชนสองมือใหญ่ดันร่างบางเข้ามาแนบอกและเขาก็ถอดชุดกระโปรงของเธอออกนอนคนเดียวทั้งสามวันคิดถึงรู้ไหมพี่จอมพูดเล่นพี่รีบมาหาถึงขนาดนี้พูดเล่นหรือเธอค้นหาความจริงในดวงตาของเขาที่มองแล้วราวกับเป็นหลุมลึกดูดเธอลงไปพอชุดร่วงหล่นไปอยู่บนพื้นเสียงครางแหบห้าวหลุดออกจากลำคอหนาอภิตาห่อไหล่ขณะใจสั่นระรัวเธอมองเขาถอดเสื้อผ้าออกจากร่างเสื้อสูทเสื้อตัวในที่เป็นเสื้อยืดคอกลมและกางเกงสูทกับรองเท้าหนังอย่างดีเขามีท่าทางกระตือรือร้นอยากที่จะแตะต้องเธอจูบเธอ คนดีเธอฟังเขาตามองตากันให้อภัยพี่พี่สัญญาพี่จะไม่ทำแบบนี้อีกค่ะเธอขานรับคำขอร้องของเขา จำเอาไว้พี่รู้ว่าหนูเล็กไม่มีใครพี่ก็ไม่มีใครเราจะไม่ทิ้งกันและกันอีกค่ะเขามองเธอยิ้มทั้งน้ำตาเช็ดความชื้นข้างแก้มให้ด้วยนิ้วโป้งและแนบริมฝีปากลงมาจูบแก้มอย่างอ่อนโยนสองมือบางยกขึ้นแตะแผงอกอุ่นผิวกายสามีมีกลิ่นหอมจางๆกล้ามเนื้อแข็งแกร่งช่วงบ่ากว้างและท้ายทอยที่ปรกด้วยเส้นผมสั้นๆของเขาพอปลายเท้าของเธอลอยขึ้นจากพื้นสองแขนเลื่อนเหนี่ยวรั้งคอริมฝีปากต่างแนบชิดคนดี เธอฟังเขาเรียกขณะจูบกันด้วยแรงปรารถนาอย่าร้องไห้พี่ไม่อยากเห็นหนูเล็กร้องไห้อีกค่ะยิ้มเท่านั้นรู้ไหม ค่ะ สัญญากับพี่แล้วนะ ถ้าหนูเล็กจะร้องไห้ หนูเล็กจะหลบไม่ให้พี่จอมเห็น เขาเอนตัวไปทางด้านหลังเพื่อมองหน้าเธอ หนูเล็กให้สัญญาไม่ได้ พี่จอมก็รู้ หนูเล็กนิสัยแบบไหน ผิดที่พี่ ไม่รู้สิคะ ผิดทั้งสองคนมั้ง เขาไม่อยากพูดอะไรแล้ว ทางแก้มีอยู่ทางเดียวเท่านั้น คือเอาใจใส่และให้ความสำคัญกับเธอมากกว่านี้ พอใบหน้าเลื่อนลงต่ำ ปากจูบปากเธอ ไฟปรารถนาในร่างยิ่งลุกฮือ เมียพี่หวานไปทั้งตัวอย่างนี้ พี่อยากจะคลั่ง จอมเกตครางด้วยความพึงพอใจ เธอเป็นของเขา เป็นของเขาคนเดียวเท่านั้น ไม่มีทางให้ใครอื่นมาแตะต้อง หรือทับรอยประทับของเขาเป็นแน่ อย่าคิดนอกใจพี่นะคนดี เธอมองตาเขาใบหน้าอยู่ห่างกันไม่มาก พี่ไม่ให้ใครมาอยู่บนเรือนร่างเมียพี่แน่ พี่จอม ฮะเขาขานรับเสียงเรียกจากเธอ หนูเล็กรักพี่จอมนะคะ พี่ก็รักหนูเล็ก รู้ใจตัวเองกระจ่างก็ตอนนี้แหละ หนูเล็ก เสียงของเขาเข้ม ค่ะ รู้อะไรไหม อะไรเหรอคะ หน้าอกของหนูเล็กใหญ่ขึ้น ค่ะ ประจำเดือนมาครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ พี่จำได้ ครั้งแรกที่เรากลับมามีอะไรกัน ผ่านมาสองเดือนกว่าแล้ว หนูเล็ก จอมเกตหยุดการเคลื่อนไหว เมื่อเธอมีสีหน้าครุ่นคิด ไม่รู้หรือ เขาถาม รู้ค่ะ ตั้งแต่กลับไปอยู่กับพี่จอม ประจำเดือนก็ไม่มีเลยค่ะ เขายิ้ม ก่อนเลื่อนสายตาลงมามองหน้าท้องที่ยังแบนราบของอีกฝ่าย แล้วมือใหญ่ก็แตะหน้าท้องของเธอ บางทีหนูเล็กอาจจะ จริงเหรอคะ เธอมีสีหน้ามึนงง ขณะซึมซับความรู้สึกตื่นเต้นดีใจที่แผ่ซ่านเข้ามาในโพรงอก พี่ก็ไม่รู้ เรากลับเมืองไทยแล้ว ไปหาหมอกันนะ ค่ะ หนูเล็ก ค่ะ เขากลับไม่พูดอะไร แต่ยันกายลุกขึ้นนั่ง และโน้มตัวลงมาจูบหน้าท้อง พี่มั่นใจว่าเขามาเกิดแล้ว <laughs> หนูเล็กก็อยากให้เป็นอย่างนั้นค่ะ เธอยิ้มขณะหลุบสายตามองเขา ผู้หญิงหรือผู้ชายนะ เขาพึมพำและจูบหน้าท้องของเธออีกครั้ง <laughs> ไม่รู้สิคะ เธอหัวเราะเพราะมีความสุข อยากได้ผู้หญิงหรือผู้ชาย เขาถามแววตาอ่อนโยน ขณะเงยหน้าขึ้นมาพูดด้วย อะไรก็ได้ค่ะ ร่างสูงเลื่อนตัวขึ้นมา จนใบหน้าอยู่ในระดับเดียวกัน ตาประสานตา เรียวนิ้วแตะใบหน้าของเขา อภิตามอบความรักทั้งหมดที่มีให้เขา แล้วก็หลับลงในอ้อมแขนของกันและกัน ขอดีไหม นกน้อยถาม ขณะเอียงหูฟังเสียงด้านใน อย่าเลย ปล่อยไปเถอะ เรตอบ คงไม่ได้ทะเลาะกันนะคะ คุยกันรู้เรื่องละมั้ง นั่นสินะคะ ไป ฉันจะส่งภาพไปให้นักข่าวทำข่าว ร้านของเราจะดัง เรพูดแล้วเดินนำหน้าไปที่ห้อง นกน้อยเดินตามหลัง พลางส่งเสียงเจ้ยเจ้าด้วยความดีใจ ที่อภิตาได้รางวัล แม้จะไม่ใช่รางวัลที่หนึ่งก็ตาม ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ